คนหาว่าแซะแอฟ ทักษอร งานเข้าจนได้เลยหลังแมทคอมเมนต์รูปเป่าเปาแต่คนหาว่าแซะแอฟ ทักษอร กระแสรังคงแรงไม่หยุดเลยนะครับสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ที่เปิดใจคบหาดูใจกับคุณสงกรานต์ เตชะณรงค์งานนี้นะครับทำเอาชาวเน็ตขุดคุยเรื่องราวออกมาแฉแบบไม่หยุดเลยไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนก็โดนจับผิดไปตลอดล่าสุดนะครับเกิดดราม่าอีกครั้งเลยหลังโผล่ไปคอมเมนต์รูปของน้องเป่าเปา นะครับผม นี่ก็คือรูปของน้องเป่าเปานะครับ และก็เหมือนเดิมครับ อยากให้หลานไว้ผมยาวชอบให้หลานหวานหวานอืม ก็ข่าวนี้ก็ประมาณว่า อย่ามาแซะใครในรูปเป่าเปาได้ไหมคะมารยาทด้วยค่ะอะไรแบบนี้เหมือนคุณแมทมาแซะใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่ามาแซะในรูปเป่าเปามีมารยาทหน่อยค่ะ บางคนแยกแยะไม่ได้ควรพิจารณาตัวเองกันบ้างตลกอะผสมกันไปหมดในชีวิตงงใจค่ะ เพื่อนๆกำลังดูคอมเมนต์กันดูนะครับ เอาละครับเพื่อนๆและก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปแล้วกันข่าวนี้อาจจะแบบงงๆเดิมๆหน่อยไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ แต่พอดีว่านี่ฮะ มีคนหาว่าแซะคุณแอฟ ทักษอรแล้วกันนะครับอืม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ